สำหรับคลิปนี้ จะเป็นคลิปมืดนะคะ คืออาจารย์เอ๋อะมีมีความรู้สึกว่า เอ่อ คนส่วนใหญ่อะที่ คนส่วนใหญ่เลยนะที่เข้ามาดูช่องอาจารย์เอ๋เนี่ย ส่วนใหญ่อะเอ่อจะเป็นคนที่แบบ มูเตลู ชอบเล่นหวย ส่วนใหญ่จะมาจากแบบ หาเลขเด็ดอะไรประมาณเนี้ย ฝันเห็นแมว ฝันเห็นไก่บินขึ้นฟ้า ฝันว่าเข้าห้องส้วม หรือฝันเห็นอะไรประหลาดประหลาดอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วในการ ในการดูไพ่ของอาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ก็มีหลัก ก็มีหลักของเอ๋นะ เพราะว่าตัวเอ๋เองอะ เอ๋ก็เป็นหมอดูอะมานาน หลายปีแล้ว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิป แรนดอมนะ ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อ ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อหัวข้อคลิปว่าอะไรดีอะ แต่ว่า เอ๋ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อหัวข้อคลิปนี้ ว่าอะไรดีนะ แต่ดูจาก ในภาพภาพไพ่เนี่ย ไพ่บอกถึง ใบแรกเลยเนี่ย มันเป็นเจ้าของบริษัท เจ้าของธุรกิจ คนที่มี ฐานะมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็ ผู้ชายคนนี้เป็นเป็นผู้ชายอ่ะ พลังงานจากไพ่เนี่ย มันเป็น ไพ่อัศวิน แล้วก็มีไพ่ มันเป็นไพ่ใบแรกเนี่ย ไพ่แถวแรกเนี่ย มหาเศรษฐี คิวปิด แล้วก็ผู้ชายที่มีของขวัญ อยากจะมอบ ความรัก ให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง ส่งผ่านพลังงานผ่านไพ่ ทาโร่ ผู้ชายคนนี้ ภายนอกเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ บุคคลผู้นี้เนี่ยนะ คลิปนี้เป็นคลิปมืดนะคะ ก็ให้ตั้งใจฟังอย่างเดียว บุคคลผู้นี้ภายนอกเนี่ย เป็นคนเก่ง เป็นคนเก่งกล้า มีความสามารถ ทำธุรกิจเก่ง อะไรอะไรก็เก่ง เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นเพชร diamond value diamond น่ะ ผู้ชายคนนี้ มีมีคุณค่าค่ะ ใบแรกเลยเนี่ย เป็นคนเก่ง เป็นคนรวย เป็นคนที่มีคุณค่า มีความสามารถ เป็นเจ้าของโรงงาน เป็นเจ้าของบริษัท เป็นคนรวย แต่เขามีความเป็นเด็กในตัวนะ เขาใฝ่ฝันถึง ความรักที่สวยงาม อยากจะมีความรัก อยากจะ ได้ผู้หญิงสวยๆ นะ อยาก อยากจะมีความรักนะ อยากจะมีผู้หญิงสวยๆ แล้วก็ดูจากไพ่เนี่ย เหมือนแบบอยากจะมีเมียสักสองคน ใบที่สองเนี่ยบ่งบอกถึงการเป็นพ่อม่าย คนเนี้ยชอบผู้หญิงอยู่สองคนนะ คนหนึ่งอ่ะอายุเท่าเขา อีกคนหนึ่งอ่ะเด็กกว่า เพราะมันเป็นไพ่หกถ้วย หกถ้วยนี่ก็คืออาจจะเด็กกว่าเยอะ อาจจะเด็กกว่าสิบปี เด็กกว่าสิบห้าปี ผู้ชายคนนี้ชอบผู้หญิงอยู่สองคน คนหนึ่งอ่ะอายุไล่ๆกับเขาเนี่ยแหละ เหมือนเขาอายุสี่สิบ ผู้หญิงอาจจะอาจจะอายุสามห้าอะไรประมาณเนี้ย ส่วนอีกคนนึงอาจจะอายุยี่สิบก็ได้ เหมือนผู้ชายคนนี้อาจจะอายุสี่สิบนะ แต่ไปชอบเด็กอายุยี่สิบ เป็นไปได้ แล้วทีเนี้ย คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความรู้หลากหลายในด้าน หลายเรื่องอ่ะ เป็นคนที่ คนคนนี้นะ มีความรู้ในเรื่องพระเครื่อง ของเก่า อาจจะเป็นเซียนพระ หรือขายบ้านทรงไทย ขายแจกันราชวงศ์หมิง ขายเครื่องลายคราม สิ่งที่ เขามีความรู้เนี่ย ก็คือเขาเป็นคนที่มีภูมิความรู้โบราณ และเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นหมอดู หรือเป็นคนที่ชอบดูดวง คนคนนี้ผ่านความผิดหวังในเรื่องความรักมาแล้วนะ ณ เวลาเนี้ย ปัจจุบันเนี้ย ตอนเนี้ย คนคนเนี้ย ณ เวลานี้ ณ เวลานี้ ตอนนี้ ปัจจุบันนี้ คนคนนี้เขากำลังมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับ ความรักค่อนข้างหนัก เหมือนเขาอยากจะมีเมียสองคน โดยที่ผู้หญิงสองคนเนี้ย อีกคนนึงอ่ะเป็นผู้หญิงรวย อีกคนนึงอ่ะเป็นผู้หญิงจนนั่น อีกคนนึงเนี่ยนะเป็นผู้หญิงที่อยู่ไกลตัวเขาเลย อาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศ คนเนี้ย ก็เหมือนจะคุยกัน คุยกันทางออนไลน์ นานๆทีเจอกัน แต่เป็นผู้หญิงที่แต่งตัวดี ฐานะดี ส่วนอีกคนนึงนี่นะ เป็นคนที่ว่าเขาเลิกคบไปแล้วอ่ะ เขาเคยพยายามอยากจะ คืนดีกับคนคนนี้นะ เขาเคยพยายามอยากจะคืนดีกับบุคคลผู้นี้แต่เหมือนกับว่าคนคนนี้เขาไม่เล่นด้วย ส่งผ่านพลังงานผ่านไพ่ออราเคิล แล้วก็ไพ่ทาโร่ไพ่ก็บอกประมาณว่า เออเนี่ยนะ แปลกจังเลยทั้งทั้งที่ ฉันน่าจะลืมเธอได้นะแต่ทำไมฉันถึงลืมเธอไม่ลง บางครั้งเนี่ยฉันก็รู้สึกเหมือนกับว่า อยากจะทำงานให้มันหนักๆอ่ะจะได้ลืมเธอ คนคนนี้เป็นพวกชอบมโนวาดวิมานในอวกาศด้วยนะ เขาจะคิดว่าคุณเนี่ยเป็นเนื้อคู่ในอดีตชาติของเขา ตัวเขาเองเนี่ยเขาชอบนะที่ว่าคุณน่ะเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน คุณก็เป็นคนที่ขยันทำมาหากินเก็บเงินเก่ง ไม่ได้เป็นคน เหลาะแหละงานการไม่ทำ คนคนนี้เขาได้เขาได้รู้ความจริงบางอย่างมาเกี่ยวกับ เรื่องที่เกิดขึ้น บุคคลผู้นี้เขาได้รู้ความจริงบางอย่างมา เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตที่มันเคยเกิดขึ้น ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เขาเนี่ย คิดไว้อยู่แล้ว มันมีคนน่ะเอาเขาเนี่ย ไป ไปพูดหาเรื่องทำให้เขาเดือดร้อนและในธุรกิจที่เขาทำอ่ะหรือถ้าเขาเป็นเจ้าของร้าน ถ้าบุคคลผู้นี้เป็นเจ้าของร้านอ่ะ คือในอดีตที่ผ่านมานะร้านของคนคนนี้ เคยโดน โจรมันสอยอ่ะ ร้านค้าของคนคนนี้มันโดนโจรแบบ โดนโจรสอยอ่ะ ของหายถูกปล้นเอาว่างั้นอ่ะ เดี๋ยวลองดูไพ่อีกชุดหนึ่ง ถึงจะเจ็บแค่ไหนนะแต่เขาก็ยัง คือไพ่มันขึ้นไพ่โจรอ่ะนะแต่เขาก็พยายามจะแบบ สู้ต่อไป ไพ่บอกว่าคุณกับคนคนนี้ก็รู้จักกันนะ เกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยรู้จักกันในเรื่องเงิน แล้วก็ เหมือนคนคนนี้อาจจะอยากเป็นเพื่อนกับคุณมากกว่าก็ได้นะ บุคคลผู้นี้เขาเป็นคนที่มีความรู้หลากหลายนะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์คนด้วยซ้ำ เออดูดูจากในไพ่แล้วเหมือนคุณจะไม่ค่อยพอใจ คุณน่ะโกรธคนคนนี้นะ ถ้าถามว่าเออคนคนนี้เขาชอบคุณไหม เขาก็ชอบคุณนะ เหมือนเขาคิดว่า บุคคลผู้นี้เขาคิดว่า เขากับคุณเนี่ย น่าจะเป็นเพื่อนกันได้ เป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า เขามองว่าคุณเป็นคนดี คนคนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนดี คุณน่าจะเป็นเพื่อน ที่ดีกับเขาได้ ส่งผ่านพลังงานผ่านไพ่ออราเคิลน่ะ มันเป็นไพ่ สะพานแขวนน่ะ หมายความว่า เส้นทางเนี้ยมันอีกไกลนะ เราเดินทางกันมาไกล แล้วก็ได้ไพ่ระเบิด หมายความว่าเขาอะเดินทางผ่านช่วงเวลาที่นาน แล้วก็เป็นไพ่คนกำลังท่องตำราอ่านหนังสือ แบบ เนี่ย elegant อะ with you value อะ good idea feel like หมายความว่า คือคนคนนี้เขาอายุเยอะแล้ว ไม่ใช่เด็กน้อย เขาเคยทะเลาะกับคุณนะ คนคนนี้เคยทะเลาะกับคุณ แต่เขาเลือกที่จะเอาเวลาอันมีประโยชน์ของเขาเนี่ย ไปอ่านหนังสือ Reflecting are to truth what you see เขาเป็นคนที่มองเห็นโลกอะในแบบที่มันเป็นนะ เขาเป็นคนมองโลกตามความเป็นจริงอะแล้วก็ได้ไพ่เหรียญทองอะเนี่ย ความร่ำรวยนะ worth your time valuable experience เนี่ย your time profit เนี่ยกำไรของชีวิต being shown the way welcome with open arm คุณไม่ได้รู้จักเขาดีพออะว่า เขาผ่านอะไรมาบ้าง เพราะว่าไพ่มันไพ่ขึ้น มันขึ้นไพ่เงินเลยอะเนี่ย valuable experience worth your time profit แสดงว่าคนคนนี้รวยมาก คือมีมรดก มีทรัพย์สิน มีเงิน แต่ถึงเขาจะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายนะ คนคนนี้คำพูดเป็นเงินเป็นทอง เขาเป็นคนที่แบบดวงของเขาเนี่ย เกิดมารวย และที่สำคัญคนคนนี้ เขาเป็นคนที่การศึกษาดีมากนะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ การศึกษาดีมาก ก่อนตอนที่เขายังเป็นวัยรุ่นนะ คนคนนี้ ตอนที่คนคนนี้ยังเด็กอยู่หรือยังเป็นวัยรุ่นเนี่ย เขาเป็นคนที่เก็บเล็กผสมน้อยนะ เคยทำงานเป็นพ่อครัว ทำงานเล็กๆ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มัน มันเป็นอะไรที่ว่าเขาไม่ได้เกลียดคุณ แต่เขามองว่าคุณเนี่ยเหมือนอยู่กันคนละโลกกับเขาอะ คนคนนี้เป็นคนที่ฉลาดการศึกษาดี เป็นคนที่ผ่านความยากลำบากมาเยอะ เคยทำงานเป็นลูกจ้าง แล้วก็มาเป็นเจ้าของบริษัท ทุกวันนี้เขาแบบ อื้อหือ แบบมั่งคั่งร่ำรวยอะ แบบ อยู่คอนโดหรู จิบไวน์ ไปเที่ยวต่างประเทศ กินอาหารแพงๆ มีธุรกิจส่วนตัว เขารู้สึกเหมือนคุณน่ะ เป็น เป็นน้องหรือเป็นเพื่อนคนหนึ่ง คือเขาคนคนนี้เขาอยากจะบอกคุณนะว่า ผมอ่ะไม่ใช่แฟนที่ดีหรอก แต่ถ้าคุณน่ะ มาเป็นเพื่อนกับผมนะ ผมอ่ะ จะช่วยเหลือคุณในทุกเรื่อง สิ่งที่คนคนนี้อยากจะบอกคุณนะ คือว่า ผมอ่ะมีแต่ความหวังดีให้คุณน่ะ มีหลายอย่างที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับผมอ่ะ เพราะผมไม่เคยพูด บุคคลผู้นี้เคยโดนคนทำร้ายร่างกายนะ เหมือนแบบอาจจะเป็นโจรอ่ะ พยายามจะมาเป็นโจรอ่ะ พยายามทำร้ายร่างกาย เพื่อที่จะปล้นทรัพย์ คนคนนี้เคยถูกคนทำร้ายร่างกายนะ อาจจะเป็นโจรเป็นอะไรพวกนี้แบบทำร้ายร่างกายเขาอ่ะ เพราะว่ามันเป็นไพ่แบบ มันเป็นระเบิดอ่ะ แล้วมันเป็นไพ่ มันจะมีไพ่ใบหนึ่งนะ ไพ่ใบนี้จะเกี่ยวกับการโจรกรรม การทำร้ายร่างกาย โจรขึ้นบ้าน แล้วก็มีไพ่ระเบิด คือเหมือนกับว่าคนคนนี้เคย เคยเจอโจรอ่ะ พยายามจะปล้นชิงทรัพย์นั่น มีโจรที่จะมาปล้นชิงทรัพย์เขา เขาก็รอดมาแล้วแบบ คือดวง คือถ้าเป็นคนดวงอ่อนน่ะ ก็ตายไปแล้ว แต่บังเอิญว่าเขาเป็นคนดวงแข็ง คุณยังไม่รู้จักเขาดีพอในขณะที่ว่าตัวเขาเองอ่ะ เป็นผู้ใหญ่มากพอที่จะ คุณอ่ะไม่รู้จักเขาดีพอ แต่ว่าเขาอ่ะเป็นผู้ใหญ่มากพอที่จะ ไม่ถือสาอะไร ไม่ถือสาเด็กน้อย แต่เวลาเขาเครียดหรือเวลาเขากุ้ม เวลาเขาเศร้าอ่ะ คุณก็ไม่เคยเห็นโมเมนต์ประมาณว่าเขานั่งดื่มเหล้าอยู่คนเดียวนะ อาจจะซื้อเบียร์สักสองขวดมากินที่บ้านอ่ะ เวลาคนคนนี้เครียดหรือเศร้าอ่ะ เขาก็นั่งกินเหล้าอยู่คนเดียว ทุกวันนี้เขาเป็นพวกเศรษฐีขี้เหนียว เศรษฐีขี้งก บางทีเขาก็ไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวคาราโอเกะ ไปเที่ยวแบบกลางคืน เขากลัวว่าคนน่ะ จะมาหลอกเงินเขาอะ คนคนเนี้ย บุคคลผู้นี้เป็นคนชอบเล่นเกม อะไรอะไรก็เกม แต่เขาเป็นนักวางแผนนะ มีความเป็นนักวางแผนในตัว คุณเป็นเด็กในสายตาเขาอะ ไม่แน่ใจนะว่าเขามองคุณเป็นเด็กหรือเพราะว่าคุณหน้าเด็กหรือเป็นเพราะว่าคุณยังเด็ก เหมือนในสายตาของเขาคุณเป็นเด็กอะ เป็นเด็กน้อยอะ เขาก็รู้นะว่าคุณอะเป็นคนคิดมาก มีเรื่องเศร้า มีเรื่องกุ้มใจ แต่เขารู้ว่าว่าคุณอะ ไม่คิดร้ายอะไรเขาเลย สิ่งที่เขารู้อะ นั่นก็คือว่า ความดีอะ สิ่งที่เขาเห็นในตัวคุณนะ มันคือ พลังของคุณงามความดีที่ไม่ใช่ว่าใคร จะมีกันได้ง่ายๆ เขาเห็นอะว่าคุณอะ เออเป็นคนดีนะ คนเนี้ย ตัวคุณเองคุณก็ผิดหวังในความรักนะ เพราะว่าเหมือนคุณน่ะ อยากจะให้คนคนนี้ เปิดประตูหัวใจให้คุณ คุณอยากให้คนคนนี้ เปิดประตูหัวใจให้คุณ New message คุณอยากให้เขาส่งข้อความมา คุณเครียดของ คุณเครียดเรื่องคนคนนี้ คุณอยากให้เขาติดต่อคุณมา แต่อีกด้านหนึ่งอ่ะ คุณก็มองว่า เออ พี่คนนี้เขาก็น่ารักดีเนาะ เขาก็เป็นคนน่ารักดีในสายตาคุณ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันก็เลยเหมือนแบบ มีความลอมชอมกันบางอย่าง หรืออาจจะเป็นด้วยสายบุญอะไรสักอย่างอ่ะ ที่ว่า ทำให้ เอ่อ คุณกับเขาเนี่ยเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันอ่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เหมือนแบบ รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะ เหมือนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่คนภายนอกอ่ะ ที่ มองเข้ามาเนี่ย มีแต่ความอิจฉาริษยาอยู่เต็มพุง มันมีไพ่ตุ๊ดไพ่เกย์ขึ้นด้วยนะ แล้วก็ไพ่ข้าราชการขึ้น ไพ่ครูบาอาจารย์ ไพ่การสอบแข่งขัน ไพ่เพื่อนเก่า ไพ่ราหูอมพระจันทร์ ไพ่คนป่วย ไพ่นางนกยูง ไพ่ผีเสื้อ ไพ่โจรขึ้น ไพ่เพื่อน ไพ่ครู เป็น เป็นเกย์นะ เป็นเกย์ แล้วก็ มีคนที่ เป็นเกย์ เป็นเกย์ เป็นตุ๊ด หรือเป็นกระเทยเนี่ยแหละ ที่ว่า อิจฉาในความรักของคุณน่ะ คือคนที่ คนที่เป็นตุ๊ด เป็นเกย์คนนี้เนี่ยนะ เขาอะเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่รู้จักคนเยอะนะ มันเป็นไพ่ conversation การสนทนา เหมือนคนที่เป็นตุ๊ด เป็นเกย์คนนี้รู้จักคนเยอะมาก แล้วเขาก็ เอาเรื่องที่เขารู้เนี่ยมาพูดไม่จริง แล้วก็มีคนที่เป็นข้าราชการ เป็นเพื่อนเก่าค่ะ คนนี้เป็นเพื่อนเก่า แล้วก็มันก็จะมีอยู่คนนึงอ่ะ เป็นครูบาอาจารย์อ่ะ ซึ่งคนเนี้ย โดนกรรมตามสนองนะ เจอกรรมตามสนอง น้ำท่วมบ้าน ป่วยหนัก มันมีคนที่อยากจะเอาชนะคุณนะ ซึ่งตอนนี้เขาป่วยมาก แล้วก็มันจะมีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง เป็นไอ้ขี้เมา ชอบดื่มเหล้า เขาแปลกใจว่าทำไมคุณถึงสวยขึ้น มีไอ้ขี้เมาคนหนึ่งอ่ะ แปลกใจว่าทำไมคุณถึงสวยขึ้นน่ารักขึ้น ส่วนคนที่ เป็น เพื่อนเก่าคุณคนนี้เนี่ยนะ เอ่อ เขามองว่าคุณไร้สาระ มันจะมีคนที่เป็นกระเทยเนี่ย เอาเรื่องของคุณอะไปพูดมาก คนที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย ตอนเนี้ย ดวงตกหนักมาก ส่วนคนที่เป็นเพื่อนเก่าคุณนะ อีกคนหนึ่ง คนที่เป็นเพื่อนเก่าคุณอีกคนหนึ่งอะ เขามองว่าคุณอะเป็นพวกไร้สาระ ส่วนคนที่ขี้เมา ชอบกินเหล้า ขี้ฉา เขามองว่าคุณอะสวยขึ้น คนที่ขี้เมาคนเนี้ย เอ้ย แบบ ไอ้ อีนี่ไม่สวยขึ้นว่ะ มนุษย์ขี้เมามองว่าคุณสวยขึ้น ส่วนคนที่เป็นแปลกอย่างหนึ่งนะ คนที่เป็นครูบาอาจารย์ กับคนที่เป็นคู่แข่งในสายงานของคุณเนี่ย ดวงตกทั้งคู่เลย อีกคนนึงเนี่ยอาจจะป่วย อีกคนนึงอ่ะ อาจจะโจรขึ้นบ้านหรือน้ำท่วมบ้าน คนที่เป็นคู่แข่งในสายงานของคุณ แล้วมันก็จะมีข้าราชการคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนเก่าคุณ มีข้าราชการคนหนึ่ง เขาเป็นเพื่อนเก่าคุณ เขา คิดถึง และ ก็อยากเจอนะ ความรู้สึกของเขาก็ เออ ฉันก็อยากเจอเธอนะ แต่ไอคนที่มันเป็นตุ๊ดเนี่ย มันเอาเรื่องของคุณไปพูดให้คนนั้นคนนี้ฟังอ่ะ เหมือนเขาอ่ะ อยากจะคุยกับคุณแต่คุณไม่ยอมพูดด้วย ไอ้ตุ๊ดคนนี้มีคนรู้จักเยอะด้วยนะ เพื่อนเยอะ ตุ๊ดคนเนี้ย หรือเกย์ ตุ๊ด ตุ๊ดกับเกย์คนเนี้ย เหมือนเขาอยากจะคุยกับคุณแต่คุณน่ะไม่คุยด้วย แล้วเหมือนกับตอนเนี้ยเขากำลังมีปัญหาอะไรบางอย่าง อยากจะปรึกษาคุณน่ะ ส่วนคนที่เป็นครูบาอาจารย์คุณน่ะ เขาก็มีความสุขดีกับครอบครัว ของเขา เหมือนเขาก็อยากจะเจอคุณเหมือนกัน ส่วนคนที่มันเป็นเพื่อนเก่าของคุณเนี่ย มันก็มองว่าคุณอะไร้สาระ แล้วก็มีความอิจฉาริษยา บอกได้เลยอิจฉาหนักมาก คือคนที่เป็นเพื่อนเก่าคุณเนี่ย มันมองคุณอะเป็น frivolity เป็นพวกไร้สาระเพ้อเจ้อ แต่ดูจากไพ่เนี่ยนะ มันชอบแอบดูคุณด้วยนะ เนี่ย มันแบบ แบบแอบดูคุณแล้วเห็นว่าคุณอะรวยอะเนี่ย ดูจากภาพไพ่อะ เนี่ย มันแอบดูคุณทางออนไลน์ แล้วก็เห็นคุณเนี่ย มีทรัพย์สมบัติเต็มไปหมดเลย ส่งผ่านพลังงานผ่านไพ่ทาโร่นะ เขาก็ดูจากภาพไพ่เลยนะ คนคนนี้ ทำงานหนักมากกว่าจะได้เงิน แล้วเขาแอบดูชีวิตคุณน่ะ เพื่อนเก่าของคุณน่ะ อิจฉาคุณ เพราะคุณน่ะรวยกว่า อันนี้บอกได้เลย เพราะว่าเขาแอบดูคุณคนคนนี้แอบดูคุณทางโลกออนไลน์ เห็นว่าคุณน่ะรวยขึ้นสวยขึ้น ในขณะที่เขาเนี่ยทำงานหนัก ไอคนที่มันเป็นตุ๊ดเนี่ยนะ เหมือนกับว่าพยายามส่งสัญญาณที่จะมาคุยกับคุณ มีเรื่องที่อยากจะคุยกับคุณ แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่มี นิสัยขี้นินทา ชอบเอาเรื่องไม่จริงอะมาพูดทำให้คุณเนี่ยเสียชื่อ ตุ๊ดคนนี้เนี่ยนะ อาจจะเคยมีประเด็นทะเลาะอะไรกับคุณน่ะ เขาเอาคุณไปพูดประมาณว่า อีเนี่ย มันเป็นคนโลกส่วนตัวสูง มันไม่อยากคุยกับคุณหรอก แล้วเขาก็รู้ด้วยนะว่าคุณเนี่ยไม่เปิดใจที่จะกลับมาเป็นเพื่อนกับเขาแล้ว คือตอนเนี้ยเหมือนคนคนนี้เขากำลังเดือดร้อนอยู่อะที่เขาอยากจะคุยกับคุณ เพราะว่าเขากำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน แล้วก็เดือดร้อนเรื่องความรัก คือคนคนนี้มีเพื่อนเยอะ รู้จักคนเยอะ เขาเคยสนิทกับคุณ แล้วเคยทะเลาะกับคุณ แล้วก็ห่างเหินกันไป เขาเคยทะเลาะกับคุณ ห่างเหินกับคุณไป แต่ก็เป็นคนที่เอาคุณไปนินทาเนี่ยหนักมาก ไพ่มันบอกนะ ให้คุณน่ะทำบุญให้มูลนิธิเด็กกำพร้า จะช่วยได้ มีเพื่อนเก่าคุณคนหนึ่งอะที่ว่าเป็นครูบาอาจารย์อะ เออเขาอิจฉาริษยาคุณหนักมากเลยนะ แล้วคนคนนี้กำลังได้รับกรรมสนองเนี่ยหนักมาก แล้วคุณก็มองคนคนนี้เป็นตัวตลก คนที่เป็นคู่แข่งทางสายงานกับคุณเนี่ย เป็นคนที่ เก่งกว่าคุณอีกนะ คนที่เป็นคู่แข่งทางสายงานกับคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่เก่งกว่าคุณอะ แต่ถึงเขาจะเก่งกว่าคุณนะ แต่คุณก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีไพ่เพื่อนเก่าขึ้น มีไพ่คนเก่งขึ้น หมายความว่าคนเก่งๆที่มาเป็นคู่แข่งกับคุณเนี่ย เขาไม่ได้แพ้อะไรคุณหรอก เขาแพ้แค่ว่าคุณน่ะ เกิดมาก็รวยแล้ว คุณชนะมาตั้งแต่คุณนอนนอนแบเบาะอะ คุณเป็นได้ไพ่สิบเหรียญได้ไพ่ราชินี คุณรวยมาเป็นไพ่ราชินีอ่ะคือ เป็นผู้ที่มีบุญเก่ามาก หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง นอนรวยมาเลย รวยมาตั้งแต่เกิด ไม่มีใคร สู้บุญบารมีคุณได้ คือคนที่เข้าหาคุณเนี่ย คุณรู้ว่าเขามาเพราะอะไรนะ คุณก็เลยขี้เกียจคุย คุณรู้ว่าเขาจะติดต่อคุณมาเพราะว่าอาจจะมายืมเงิน มาขอความช่วยเหลือ มายืมเงิน มาขอความช่วยเหลือ และ พยายามที่จะมาสืบเรื่องของคุณ เพราะอยากจะเอาเรื่องของคุณเนี่ย ไป นินทาว่าร้าย ให้ได้รับความเสียชื่อเสียง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ เอ่อ อยากจะบอกแค่ว่า เอ่อ ในส่วนหัวข้อคลิปเนี่ย ยังไม่รู้ว่าจะตั้งว่าอะไรนะ แต่เดี๋ยวก็ฟังให้เป็นนิทานแล้วกัน คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสำหรับคนทุกคน พลังงานอาจจะตรงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังงานอาจจะตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังงานอาจจะตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ